1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค intro
I wish to say to you, I beg of you.
โอเค วิดีโอเนี้ยตั้งใจแล้วจะเป็นวิดีโอฝึกพูด สาเหตุเพราะว่าตัวเองป่วยตั้งแต่วิดีโอสุดท้ายที่ลงไปไม่ใช่สุดท้ายสิ หลังจากวิดีโอนั้นน่ะวิดีโอที่จะเอาเป็นหมุดว่าสุดท้ายที่ลงไปแล้วก็ป่วยไปเลย ไม่ได้เข้ามาเลยอ่ะ คือ I do not review I go by feel The King and I 1956 AD ยิ่งเยาวลักษณ์อัครราชสุดา โทษทีป่วยจริงๆล่ะ หลังจากวิดีโอนั้นน่ะ ช่วง 2-3 วันมาเนี้ย ได้ลงวิดีโอใหม่ ก็คือตัวเองกลับมาอัดคลิปกลับมาทำวิดีโอ เพราะคิดว่ามันมีวิดีโอที่ถ้านานไปมันนานเกินไปแล้ว ก็เลยทำแล้วก็เลยพ่วงอื่นๆไปด้วย แล้วก็เกิดเรื่องนึงก็คือเมื่อวานโกรธมาก ไปดูได้วิดีโอที่โกรธมาก ก็คือวิดีโอที่ทำให้เกิดนะทำให้เกิดวิดีโอนั้นคือ I do not review I go by feel Anna and the King of Siam 1946 AD No one has should not no one has should higher than mine อันนั้นน่ะคือโกรธก็เลยเกิดวิดีโอนั้นไปด้วย และรู้สึกว่าตัวเองมีข้อผิดพลาด ก็คือรู้สึกว่าตัวเองป่วยแหละ แต่ว่าด้วยความที่เข้าใจว่าอาจจะอัดไม่ได้อัดคลิปนาน แล้วก็เลยรู้สึกว่าตัวเองพูดได้ไม่ดี รู้สึกว่าข้อผิดพลาดเยอะ อันนี้ก็เลยวิดีโอนี้ก็เลยเป็นวิดีโอที่ค่อนข้างที่จะเราจะมาฝึกพูดกัน แต่ว่าการฝึกพูดอ่ะมันก็ต้องมีคอนเทนต์ แล้วรู้สึกว่าการมีคอนเทนต์ รู้สึกว่าตัวเองอ่ะช่องตัวเองเป็นช่องที่มีสาระให้แก่ผู้ชม โอเค จะลองดูเนาะ อาจจะเป็นวิดีโอที่มีความเป็น จะลองอ่ะ คือง่ายๆคือประสงค์หลักคือจะฝึกพูดให้แบบ ให้ดีกว่านี้แต่ว่าจะลองทำอันนี้ไปถามตอบดูคำถาม อะไรคือสาระสำคัญที่เชื่อมโยงกระแสโลกและบริบทโลก กระบวนการนโยบายสาธารณะในบริบทโลก การจัดการการปกครองโลก นโยบายสาธารณะด้านการต่อต้านการคอร์รัปชันในบริบทโลก และนโยบายด้านการจัดการปกครองในบริบทโลก คำถามเป็นคำถามที่อยากพูดว่า อ่านก็รู้สึกปวดหัวแล้วอะคำว่าบริบทโลก บริบทโลก บริบทโลก ซ้ำซากอยู่นะ ดังนั้นจะขอตอบว่า คือคำว่าบริบทเนี่ย มันมาจากคำว่า context ซึ่งความหมายของคำนี้มันเป็นการสร้างคำเพื่อใช้ตัดตอนจากความใหญ่ลงมา เป็นการจำกัดการกล่าวถึงเฉพาะเหตุการณ์หนึ่ง สถานการณ์หนึ่งเพื่อบอกเล่า อธิบาย หรือวิเคราะห์เหตุนั้นๆ น่าจะประมาณนี้เนาะในบริบทโลกก็คือการตัดตอนสิ่งที่ใหญ่ลงมา ใหญ่มากๆอย่างโลกอะลงมาให้พูดถึงสิ่งที่เล็กลงมา อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งส่วนหนึ่งในโลกอะไรอย่างเงี้ย ส่วนคำว่ากระแสโลกอะกระแสคงหมายถึง มันเป็นคำที่สื่อความหมายถึง ความเคลื่อนไหว ให้ความหมายในเชิงอธิบายถึงการเปลี่ยนแปลงที่ไม่หยุดนิ่ง คิดว่านะ คืออย่างที่บอกอะว่าจะลองตอบดู แต่อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีเนาะ ถ้าคุณคิดว่าตอบได้ดีกว่า คุณก็ลอง reply ลอง comment ลองanswer ดูเนาะ แต่ว่าโดยรวมแล้ววิดีโอนี้เป็นวิดีโอฝึกพูด ถ้าคุณรู้สึกว่าฉันมาฟังอีนี่ฝึกพูดก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากที่จะแชร์ความรู้สึกอะก็ได้ว่าคำถามนี้จะตอบยังไงดี กระบวนการนโยบายสาธารณะ กระบวนการนโยบายสาธารณะในบริบทโลก ก็น่าจะหมายถึงการนำเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในโลก ตัดมาทำการศึกษานโยบายสาธารณะ ซึ่งมีการใช้นโยบายสาธารณะดังกล่าวเป็นรูปแบบการเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ชนิดหนึ่ง คิดว่านะ การจัดการปกครองโลกคือแนวทางวิธีการปฏิบัติการบางอย่างที่องค์กรหรือสถาบันซึ่งมีอำนาจพอที่จะบังคับใช้อำนาจ แล้วมีผลให้โลกของเราต้องปฏิบัติตาม ก็พวกองค์กรระหว่างประเทศนะมั้งส่วนมากการจัดการปกครองโลกมักจะเป็นกระบวนการแก้ปัญหาที่มีขอบเขตปัญหากระทบร่วมกันทั้งโลกแน่ล่ะในเมื่อระดับโลกเนาะนโยบายสาธารณะด้านการต่อต้านการคอร์รัปชันในบริบทโลกนั้นเป็นมาตรการที่จริงจังนะ จริงจังมาตลอดตั้งแต่ช่วงประมาณปลายช่วง 60 ใช่ไหม 60 ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องอยู่ที่ประมาณ 90 60 มันยุคคอร์รัปชันคอร์รัปชันหนักๆคืออยู่ช่วง 60 มาเฟียเพียบเลยช่วงนั้นดังนั้นการที่โลกเราเริ่มให้ความสำคัญกับการต่อต้านการคอร์รัปชันจะต้องมาช่วง 90 มีรูปแบบมาตรการในเชิงขู่รองลงมาก็ออกจะอ้อนๆว่าอย่าทำเลยนะไม่ดีไม่ดีนโยบายทำนองนี้เกิดขึ้นมาจากการรณรงค์ต่อต้านการคอร์รัปชันอย่างต่อเนื่อง จริงจัง ตลอดมาจนถึงปัจจุบัน แต่มันก็ยังไม่หมดไปง่ายๆหรอก จริงๆมันมีวิธีการที่ทำให้หมดไหม ไม่มีหรอก แต่ว่าเราก็ต้องทำให้มันน้อยที่สุดที่น้อยได้ เพราะว่าการคอร์รัปชันถ้าเราปล่อยฟรีมือเติบขึ้นมานะ อีคนที่มือมันจะทำให้โลกล่มสลายได้เลยนโยบายด้านการจัดการปกครองในเชิงบริบทโลกเออเป็นการนิยามที่ยากที่สุดเลยอ่ะ ไม่รู้จะนิยามยังไง ส่วนตัวคิดว่ามันมีความเป็น global phenomenon อ่ะ ซึ่งแน่นอนเริ่มตั้งแต่ปลายคริสตศตวรรษที่ 19 เป็นต้นมาเนาะนโยบายชนิดนี้มุ่งเน้นสร้างความเปลี่ยนแปลงกับโครงสร้างกับระบอบชาติรัฐเป็นหลัก ซึ่งนโยบายด้านการปกครองการจัดการปกครองในระบบในบริบทโลกเนี่ย คนไทยในฐานะคนไทยคิดไม่ค่อยออก แต่คิดว่านโยบายชนิดนี้มุ่งเน้นสร้างความเปลี่ยนแปลงกับโครงสร้างระบอบหรือที่ชาติรัฐกับชาติรัฐเป็นหลักอ่ะมันไม่ได้มีผลกับประชาชน แต่ว่าแน่นอนมันมีผลอย่างมากกับความเป็นพลเมืองโลกอยู่เสมอนะเพราะมันจะมีช่วงที่เราขยายว่าเราไม่ใช่แค่พลเมืองของประเทศวานูอาตู หรือประเทศอาบิสซิเนียอีกต่อไป เราเป็นพลเมืองโลกทั้งใบ โลกทั้งใบคือบ้านของเรา ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็ฝึกพูดนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดอะดังนั้นถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณสามารถตอบได้ดีกว่า แล้วคุณรู้สึกว่าอยากที่จะให้ความรู้ทางช่องเพราะตัวเองรู้สึกว่างงคำถาม จริงๆงงคำถาม ก็เลยรู้สึกว่าตอบแบบส่วนตัวคิดว่าตอบได้ไม่ดีด้วย ก็ลองแสดงความคิดเห็นดูเนาะลองตอบดูอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอบด้วยภาษาที่ค่อนข้างจะ nice กันหน่อยนะ nice กับฉันน่ะ เป็นมิตรกับฉันหน่อยเพราะว่า ฉันเพิ่งเจออะไรประหลาดประหลาดมาแล้วแบบกูบายนะ เบื่อ Thanks.